เรามาอยู่ตรงหอชมวิวของ Terminal โคราชนะฮะในประมาณชั้นที่สิบสามนะฮะ ไปดูดิว่าสูงแค่ไหนครับจะเห็นวิว รอบๆโคราชเลยนะฮะ นะครับวิว วิวรอบๆโคราชเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับบรรยากาศรอบๆโคราชกันนะครับ ดูสามร้อยหกสิบห้าเอ้ยสามร้อยหกสิบองศา เอาด้านฝั่งนี้ไปก่อนนะ นี่ครับ เอลทำอะไรครับ ในนี้มีห้องน้ำไหมนะครับไอเฟยไปล้างมือเรียบร้อยเสร็จแล้ว เฟยล้างมือมาเหรอครับ เยี่ยมเยี่ยม ไปไปต่อกันดีกว่าปะ อันนี้ครับจำลองหอบังคับการบินนะครับเนี่ยไอเอลกำลังจะ ดูเครื่องบินขึ้นลงนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วสักพักหนึ่งครับ
พูดอะไรน่ากินไหม ใครทำคะเนี่ย เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอาหารให้พ่อแม่กินเหรอคะ อืมเก่งจังเลย
ไข่ดิบชัดๆเลย น่ามันกินได้ไหมเนี่ย
พอแล้วอ่ะไป